ก็ขอสวัสดีแล้วก็ทักทายเพื่อนๆ FC ที่รักทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับจะพามาไขข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของสะพานรถไฟทางคู่ที่มวกเหล็กนะครับ จากภาพนี้นะฮะผมหยุดภาพไว้ให้เพื่อนๆดูตรงนี้นะครับ บางคนอาจจะตั้งคำถามไปถึงขั้นว่าจะสร้างอะไรสูงขนาดนั้นนะฮะ นี่คือสภาพทางภูมิศาสตร์บริเวณอำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรีนะครับ จากภาพเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นว่าเส้นทางรถไฟดั้งเดิมเนี่ยนะฮะทางด้านขวามือที่ ขบวนรถกำลังวิ่งอยู่เนี่ยนะครับเป็นเส้นทางเก่าแก่ตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ซึ่งเพื่อนๆทราบไหมครับว่าเส้นทางรถไฟที่เราใช้กันมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 5 เนี่ย บริเวณสถานีรถไฟมวกเหล็ก หรือว่าบริเวณอำเภอมวกเหล็กเนี่ยนะครับเส้นทางรถไฟที่ วิ่งมาจากกรุงเทพ บริเวณมวกเหล็กเนี่ยจะเป็นเสมือนแอ่งกระทะใบใหญ่ นะฮะดังนั้นรถไฟที่ไต่เขาขึ้นมาจนถึงบริเวณนี้นะครับ ก็จะต้องลดระดับลงไปจนถึงตัวอำเภอมวกเหล็ก และจากนั้นนะครับเมื่อผ่านอำเภอมวกเหล็กไปแล้ว ขบวนรถก็จะไต่ระดับขึ้นสู่ที่ราบสูง หรือว่าที่เรียกกันว่าที่ราบสูงโคราชนะครับ จากข้อสงสัยเนี่ยนะครับภาพนี้ก็พอจะตอบคำถามให้เพื่อนๆได้พอสมควรนะครับ จะเห็นว่าสะพานรถไฟยกระดับ ที่ทอดยาวผ่านตัวอำเภอมวกเหล็กเนี่ยนะครับเวลาเรามองจากบริเวณด้านล่าง หรือว่ามองจากตัวอำเภอมวกเหล็กเนี่ยเราจะเห็นว่าสะพานตัวนี้สูงมากเลยนะครับ ก็สูงขนาด 50 เมตรเลยนะครับ แต่พอเรามามองมุมนี้นะครับ เราจะเห็นชัดเจนว่า สภาพภูมิศาสตร์ หรือภูมิประเทศเนี่ยบริเวณนี้นะครับมันเป็นแอ่งลงไปข้างล่างนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสะพานรถไฟทางคู่ยกระดับมวกเหล็กเนี่ยนะครับได้ออกแบบและก่อสร้างมาเพื่อลดความลาดชันของเส้นทางรถไฟเก่าแก่นั่นเอง และจะเห็นได้ว่าสะพานรถไฟยกระดับที่ก่อสร้างใหม่นี้นะฮะจะมีการเชื่อมระหว่างภูเขาลูกหนึ่งไปยังภูเขาอีกลูกหนึ่ง โดยแทบจะไม่มีความลาดชันของเส้นทางรถไฟเลยแม้แต่น้อยนะครับ และนี่ก็เป็นเกร็ดความรู้นะครับเล็กๆน้อยๆที่นำมาฝากและไขข้อสงสัยให้กับเพื่อนๆที่อาจจะยังคลางแคลงใจกันอยู่นะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ผมสุรเสียง พลับพลาสวรรค์ลาเพื่อนๆทุกท่านไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ